ก่อนจะไปดูคลิป ผมมีเว็บดีๆมานำเสนอ Tiger 24 วิธีสมัครไปดูกันครับ
สมัครสมาชิกกับเว็บ tiger24.com ง่ายๆ ไม่ถึง 2 นาทีกรอกข้อมูลที่ใช้ในการสมัคร เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านสำหรับใช้งานเว็บไซต์ เลขบัญชีธนาคาร และชื่อบัญชีธนาคารสำหรับฝากถอนเงิน ท่านจะได้รับ SMS ยืนยันในการสมัครนำโค้ดที่ได้รับมาใส่ในช่อง OTP จากนั้นกดสมัคร หารายได้แบบฟรีๆ อยู่บ้านก็มีเงินเข้าตลอดเวลากับ tiger24.com แอดเลย @tig24
วันนี้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกล้งวันฉลองกัน ว่าวันฉลองกลัวจิ้งจกที่สุดนี่ตามผม นี่นะครับไม่ใช่จิ้งจกปลอมนะครับเจตัวเป็นเลยนี่ โอ้ยดิ้นอยู่เลย
ใจเย็นเลยน้องใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายพี่หวัง
save ไว้ก่อน
โอ้เดี๋ยวมันตาย เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องครับว่าตอนนี้น้องเกมจะทำแบบว่าเดี๋ยวให้พี่หลองมาถ่ายคลิปอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยว เราจะแกล้งแบบให้สะสมใจเพราะว่าพี่หลองแกแกล้งจากคนอื่นไปมากเดี๋ยวเราจะแกล้งแกด้วย เดี๋ยวมาดูครับผม ตอนนี้ก็รอนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอเพลงอยู่ใช่ไหมน้องเกมร้องเพลง ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้เขาบอก เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่ พี่หวังไปเลย รอไปนึงครับเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวไปนึง
ได้โปรด อย่าทำแบบนี้เลย พอใจเลย เตะเต็มที่
เอาผมนะพี่เดินขึ้นมาใช่ป่ะพี่ก็เต้น ขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวพี่ติ๋วว่าเขาจะมาแจมทีหลัง เขาจะมาแจมด้วย แล้วเดี๋ยวพี่เหล็ก
เก็บเอานี้ป่ะ
ได้ดิได้ ให้พี่คนนี้มาถือ
ยังไม่รู้ตัวนะยังไม่รู้ตัวยังหน้าละเลื่อนอยู่ยิ้มอยู่ อย่าหยุดถ่ายนะอย่าหยุดถ่ายนะพี่ยาวไปเลยพี่นะ นี่ครับเตรียมตัว
เดี๋ยวหนึ่งสองครับ
เดี๋ยว
พอ ไม่ใช่ความคิด
ไม่เกี่ยว
นู่นไงพี่หวังคนเดียวนะ
ผมไม่ทำอะไรพี่เลย
ร้อนหัวใจ
พูดความรู้สึกหน่อย
เต็มเลยยางตายออกเลย ยางตายออกเลยเดี๋ยว
โอ้โหน้องเกมดูดิ ไม่ใจกระสั่นเลย
ผมย่านเนาะผมจะกระจี้ครับ สั้นมาเลยครับ สั้นมาเลยเหรอ ไม่มีการ์ดแล้วดอกเดียวเมื่อเต็ม
ไม่ของปลอม ของปลอม
เมื่อเต็มเลยยางตายออกเลยเหรอ พูดอะไร
ดูพี่ซูมดูซูมดู ไปแล้วกลับได้นะ เนี่ยเป็นสิ่งที่มันสิ่งที่วันฉลองกลัวที่สุดนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยครับขอบคุณครับผม